คำถาม สมมุติว่าเรานั่งว่างๆอยู่ แล้วมันรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาเองเล็กน้อย แต่รู้สึกได้ทั้งที่ใจก็ไม่ได้คิดอะไร มีเหตุปัจจัยอะไรได้บ้าง คำตอบ มีปัจจัยได้ทั้งภายนอกและภายใน เอาเป็นว่าพูดเฉพาะปัจจัยภายในนะครับ จิตของคุณนับว่าอ่อนไหวง่าย แถมเข้าไปเหนี่ยวยึดอารมณ์กระทบอย่างเหนียวแน่น มีความคิดหรือความจำจางๆที่ผุดขึ้นชวนให้หวนประวัตินึกถึงเหตุการณ์ระทึก จิตก็กระโจนเข้าไปจับไม่ปล่อยแล้ว เวลาเกิดความตื่นเต้นขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ก็ให้ทำตามอุบายข้างต้น แต่ขอย้ำว่านั่นเป็นเพียงการแก้ที่ปลายเหตุ ถ้าจะให้เลิกนิสัยทางจิตแบบเดิมๆได้ถาวร ก็ต้องอาศัยเครื่องอยู่ของสติดีๆ อย่างเช่น รู้ไปเรื่อยๆ เล่นๆ เท่าที่จะทำได้ ว่าคุณกำลังหายใจออก หรือหายใจเข้า ลมหายใจนั้นยาวหรือสั้น ไม่ถึงกับต้องรู้ให้ต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ขอให้รู้จนเกิดความเคยชินขึ้นมาระดับหนึ่ง คือพอว่างปุ๊บสติไม่ล่องลอยไปไหน แต่วกกลับมารู้อยู่ว่าลักษณะลมเป็นอย่างไรเท่านั้น แรกๆอาจเหมือนฝืนและน่าเบื่อหน่าย แต่ทำทำไปจะรู้เองว่าของสนุกสุดเหวี่ยงมีอยู่กับตัว โดยไม่ต้องลงทุนไปซื้อหาจากไหนเลย